เฮ้ยทุกคน ใช่ไหม ใครว่านั่นน่ะ มายืนบน ทางที่ผมจะไปพอดีเลย ขึ้นไปนั่ง
ผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
เองต้องชดใช้กรรมเปล่าที่เองก่อไว้เองก็เลยต้องมาอยู่ที่เนี่ย
พี่ครับ
ว่า
ที่พี่ช่วยผม ผมก็มีของอะไรจะให้พี่เหมือนกันครับ
คืออะไรอ่ะเองจะให้อะไรพี่ พี่จะรับได้หรือเปล่าไม่รู้นะของที่เองให้พี่มาเนี่ย
ให้
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ทุกคนครับ วันนี้ผมจะกลับไปหาท่าน คนลับแลโบราณนะซึ่งผมเนี่ย ไม่ได้เจอท่านนานละและจะกลับไปบอกข่าวให้ท่านทราบว่าตอนเนี้ย ทาง เมืองลับแลเนี่ยมีโรคระบาดแล้วนะ ก็คือ ทุกคนไปดูในคลิปพี่แฝดนะองครักษ์เนี่ยออกมาบอกให้พี่แฝดทราบว่า ตอนนี้ ที่ เมืองลับแล มีโรคแล้วนะ ผมก็ จะไปเข้าเมืองก็ค่อนข้างที่ลำบากนะเพราะอย่างว่า เพราะอย่าง องครักษ์ ที่ประจำกายผมเนี่ย จะนำพวก ผู้นำเมืองลับแลกับเมียของท่านนะออกมาอยู่ที่บ้านผมนะ ชั่วคราวก่อนเพื่อไม่ให้ โรคเนี่ยติดกับพวกท่านมานะ ไปทุกคนเดี๋ยวไปบอกเรื่องนี้ให้ท่านทราบกัน ให้ท่าน มีวิธี รักษา แบบไหนนะถึงโรคพวกนี้จะหายไปผมว่าท่านก็คงจะ พอจะรู้นะวิธีรักษาไปทุกคน เดี๋ยวเดินทางไปหา ท่าน ผู้นำ <coughs> ขออภัยนะทุกคน คนลับแลโบราณกันนะไป ทุกคนตอนนี้ก็ ขอเดินทาง ต่อแล้วนะ เพราะว่า ตอนนี้ผม ก็เดินทางมาได้ สักพักใหญ่ๆละ นี่ไงบรรยากาศที่นี่ ก็ ค่อนข้างที่จะเงียบสงบเลยนะที่ของ ท่าน รับคนลับแลโบราณนะ เดี๋ยว ผมเนี่ย จะขอเดินทางไปเรื่อยๆเลยนะ บรรยากาศรอบๆผมตอนนี้ แบบเงียบสงบจัดเลยทุกคน ร่มรื่นไปหมดเลยนะตอนนี้ อ่ะทุกคน นี่นะ ดูรอบๆผมตอนนี้ต้นไม้ใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ และอีกอย่างเนี่ย เจอไหม ทุกคน นี่นะ ต้นไม้ใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลย เขียวชอุ่มไปหมดเลยนะตอนนี้ นี่ เดี๋ยวผมก็ เดินไปเรื่อยๆจนกว่า ที่จะถึงของ ท่านผู้ <coughs> ท่านคนลับแลโบราณนะ ผมก็พูด จำชื่อท่านไม่ค่อยได้ก็จะพูดแบบหลงๆลืมๆนะคิดว่าเป็นท่านผู้นำตลอดเลยต้องขออภัยในจุดตรงนี้ด้วยนะครับทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยว ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะท่าน ท่านเหนื่อยเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพักนะโหทุกคน ผมตกใจหมดเลย ตรงกลางพื้นเนี่ยเห็นไหม ลูกมะเดื่อตกลงมาเต็มเลยนะ <laughs> ไม่ได้ใส่รองเท้ามานี่คงแบบ เหนียวเนินหนาน่าดูเลยแบบ ดีนะที่ใส่รองเท้าพวกผ้าใบมา ก็ เดี๋ยวผมขอจะไปนั่งพักตรงจุดเดิมนะ ผมคิดว่าจุดตรงที่ผมเคยนั่งพักเนี่ย ใกล้จะถึงแล้วนะครับทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะนั่งได้อีกหรือเปล่านะเพราะว่าน้ำเนี่ยขึ้นสูงมากเลยนะ ทุกคนผม คิดว่าคงจะนั่งไม่ได้แล้วแหละ ก็ต้องไปหาจุดใหม่นะ เนี่ยจุดตรงนี้ที่ผมเคยมานั่ง นะทุกคน ดูดิตอนเนี้ย มันกลับ น้ำล้นขึ้นมาแล้วนะ ไปเดี๋ยวขอเดินไปข้างหน้าก่อนนะทุกคน เสียงตุ๊กแกก็ร้องออกมาแบบตกใจเลยนะทุกคน ไปทุกคน หน้าผมรู้กับใบไผ่เมื่อกี้นี้ ตกแสบหน้าเลยเหมือนมีอะไรต่อยหน้าผมเลยนะทุกคน ทุกคน ถึงจุดตรงนี้ละ นี่ เดี๋ยวผมจะขอนั่งพักตรงนี้ก่อนนะทุกคน ฟังจากเสียงผมก็คงจะรู้นะว่า เดินมาไกลละ เฮ้ทุกคนเดี๋ยวขอนั่งพักจุดตรงนี้เลย อ่ะ โอ้ย เหนื่อย ทุกคนตอนนี้ผมก็ นั่งพักมา จุดตรงนี้ ทุกคนได้ยินเสียงไหม ตุ๊กแกป่านะร้องเสียงดังมาก ผมก็ดื่มน้ำดื่มท่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดื่มน้ำหมดไปแล้วที่เตรียมมา เหลือตอนนี้ต้อง เดินไปข้างหน้าอีกหน่อยหนึ่งนะ ผมก็จะขอนั่งพักนี้สัก ครู่หนึ่งเอาแรงก่อน คนก็คงจะ รู้นะ เสียง ผมเป็นแบบนี้เพราะว่าเหนื่อยนะ ผมที่ผมมาหา คนลับแลโบราณเนี่ยก็อยากจะให้เขาช่วย นะว่ามีวิธีรักษายังไงบ้างที่เป็น โรคที่มันกำลังเกิดขึ้นตอนนี้ที่เมืองลับแลนะทุกคน เหนื่อย เดี๋ยว ขอนั่งพักตรงนี้สักครู่หนึ่งนะทุกคน แล้วก็ อีกไม่นานก็คงจะเดินทางต่อ แรกก็ เอา นอนลงอย่างนี้เลยนะทุกคน แดดก็ส่องหน้านะ นอนลงตรงที่ พระอาทิตย์ส่องตรงพอดีเลย แต่ที่ อยู่ตรงนี้พักแล้วหายเหนื่อยแล้วเพราะว่ามันร่มรื่นเย็นมากเลยนะทุกคน คือแบบ ได้นั่งปุ๊บรู้สึกสดชื่นเลยทุกคน ได้สูดออกซิเจนเต็มที่เลยนะตรงนี้ ธรรมชาติจัดๆเลย ไม่มีแบบ มลภาวะ ทางอากาศเลยนะ เรา อยู่ใต้ร่มไม้ก็คือออกได้ออกซิเจนไปเต็มๆเลยนะทุกคน โอ้ ข่มตาลงหน่อยเดียว คือแบบอยากจะหลับไปเลยนะทุกคน เฮ้ย โอ้ย ไปทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็พักมานานแล้วเดี๋ยวจะขอเดินทางต่อดีกว่า เดี๋ยวจะเสียเวลานะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไม่ได้เจอกับ ท่าน คนลับแลโบราณนะ ไป มาทุกคน ตอนนี้ก็ จะขอเดินทางต่อแล้วนะ เพราะว่าอีกไม่ไกลละผมก็คง คิดว่าคงจะถึงที่ของท่าน คนลับแลโบราณนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ผมก็ เหมือน จำได้นะ ท่านเนี่ยจะโผล่ออกมาทาง ที่เป็นหน้าผานะที่เป็นหินพวก หินผาเนี่ยเยอะๆเลยนะ แต่ตอนนี้ผมอยู่ตรงหินผาที่ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ไปทุกคนเดินทางต่อ ทีนี้ก็ ทุกคน ค่อนข้างที่จะเงียบเลยนะทุกคนสังเกตไหม ส่วนมากเนี่ยจะมีแต่เสียงน้ำกับพวกเสียงนกนะนอกจากนั้นไม่มีเสียงอะไรเข้ามารบกวนเลยนะ ทุกคนเดี๋ยว จะขอเดินไปข้างหน้าอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่า ต้อง อีกไม่ไกลแล้วนะไป ทุกคน นี่ก็ เดิน มาได้อีกพักใหญ่ๆแล้ว เห็นเห็นเห็นหน้าผานี่ไหมทุกคน เนี่ยเจอไหม ทุกคนอาจจะมองว่า มันอาจจะ คล้ายๆกันนะแต่จริงๆแล้วมันคนละที่นะมันแค่เหมือนจะคล้ายๆกันแต่ต้องถ้ามาเจอ ด้วยตาเปล่าเองเนี่ยจะรู้เลยว่ามัน ไม่ได้เป็นแบบที่เห็นในกล้องนะทุกคน สูงมากทุกคน ไปทุกคน เดินหน้าต่อดีกว่า ผมว่าเนี่ยคงจะถึงละผ่านจุดตรงหน้าผาหินเนี่ยไปนะ ก็คงจะถึง ไปทุกคน รีบเดินทางไปหา ท่าน <coughs> ท่าน คนลับแลโบราณดีกว่านะไป ทุกคน ผม เดินทางต่อแล้วนะ เฮ้ยทุกคน ใช่ไหม ใครว่านั่นน่ะ มายืนบน ทางที่ผมจะไปพอดีเลย ขึ้นไปนั่ง แกว่งขาอยู่ข้างบนนะ ใช่ไหม ใครวะ หรือจะเป็นผีเด็กทุกคน เดี๋ยวผมแอบซุ่มดูก่อนนะ ค่อยๆย่องไปนะทุกคนไม่เข้าแบบ มีเสียงอะไรก็ไม่รู้นะเข้ามาด้วยทุกคนเจอไหม เดี๋ยวผมลองเข้าไปนะ หนู หนู
ครับ
หนูมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
อยู่นานแล้วครับ
ฮะอยู่ที่นี่นานแล้ว
ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วครับ
อยู่ที่นี่นานแล้ว
ครับ
แล้วทำไมพี่ไม่เห็นเองเองอ่ะเองอยู่ที่นี่นานแล้วอ่ะ เองเป็น อันนี้ใช่ไหมกุมารใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ้า แล้วทำไมเอง มาอยู่ที่นี่ได้ไง
ผมอยู่ที่นี่นานแล้วครับ ผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
เอ้า
พี่พาผมไปได้ไหมครับ
เองจะไปไหน
ผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
เองต้องชดใช้กรรมเปล่าที่เองก่อไว้เองก็เลยต้องมาอยู่ที่เนี่ย
ไม่รู้ครับ
แล้วมันเป็นทางผ่านที่พี่จะไปหา คนคนหนึ่งอยู่น้องพอจะเห็นไหม
ใครล่ะครับ
ท่าน คนโบราณอ่ะ คนโบราณลับแลรู้จักไหม คนลับแลโบราณเจ้ารู้จักไหม
รู้จักครับ
รู้จักด้วย
ผมก็ใช้เส้นนี้เป็นประจำครับ
อืม ลงมาคุยกับพี่ก่อนได้ป่ะพี่ไม่อยากจะไปตรงนั้นเลย
ได้ครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยว เสียงอะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็กลัวๆอยู่นะ เองนั่งตรงนั้นเลยเองอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องเข้ามาหาพี่เดี๋ยวพี่ แล้วเองทำไม ถึงมาดักรอพี่อยากให้พี่ช่วยอะไรพูดมาดิ
ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วครับ
คือไม่อยากอยู่ที่นี่ก็ต้องการที่อยากจะไปเกิดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วพี่จะต้องทำยังไงนะให้เจ้าได้ไปเกิดเนี่ยพี่ก็ ต้องคงต้องส่วน ต้องส่งบุญให้เองอะนะ จะเอาไงดีทุกคน ก็คงต้องช่วยนะ ไอ้กุมารทองกุมารตัวนี้ก็มาขอร้องให้ผมช่วยเนี่ยอยากที่จะไปเกิดแล้วไม่อยากอยู่ที่นี่
พี่พาผมไปได้ไหมครับ
เองอยากจะไปไหนเองยังไปไหนไม่ได้หรอกเพราะว่า เองต้องอยู่ที่นี่ไปก่อนพี่เนี่ยจะคอยทำบุญให้เอง ให้ให้ผลบุญเนี่ยส่งให้เองเนี่ย ได้ไปเกิดไวๆเข้าใจไหม
ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วครับ
ไม่อยากอยู่ที่นี่เองก็ต้องอยู่ไปก่อน เพราะว่าเองยังไปไหนไม่ได้เองต้องอยู่ที่นี่เข้าใจพี่ไหม
โอเคครับ
จับหน่อย งั้น
พี่ครับ
ว่า
ที่พี่ช่วยผมผมก็มีของอะไรจะให้พี่เหมือนกันครับ
คืออะไรอ่ะเองจะให้อะไรพี่ พี่จะรับได้หรือเปล่าไม่รู้นะของที่เองให้พี่มาเนี่ย
ให้เลขครับ
ให้เลข เอาทุกคน ทุกคนได้ยินไหมที่ เจ้าหนูตัวนี้บอกนะบอกว่าจะให้เลขกับผม คือเลขอะไรเจ้าหนู
สามศูนย์แปดครับ
สามศูนย์แปด ทุกคนได้ยินไหม สามศูนย์แปดนะทุกคน ก็ พี่ๆก็ไป ตีกันเอาเองนะผมก็ไม่รู้เรื่องพวกนี้ว่ามันต้องเล่นกันยังไงนะ ก็ได้ฟังกันแล้วนะว่าเจ้าหนูตัวนี้ ให้เลขสามศูนย์แปดมานะ ทุกคน เจ้าหนูงั้นเดี๋ยวพี่จะขอเดินทาง ไปหา ท่าน คนลับแลโบราณก่อน พี่ก็จะทำบุญให้เองนะ
ครับ
ไปทุกคน ไว้พบกันคลิปหน้านะคลิปนี้ผมก็ จะไปหาท่าน คนลับแลโบราณต่อนะแต่จะไม่ได้ถ่ายให้ดูละเพราะว่าตอนนี้พลังงานแบตเตอรี่ผมเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง ผมถ่ายต่อไม่ได้แล้วตอนนี้ก็อุณหภูมิเครื่องก็ร้อนจัดแล้วนะไปทุกคนไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ